ปริมาณทับกล่องเต็มที่เบโลมาริโอ ดื่มได้ก็ดีเพลงอีสาน ดื่มได้ก็ดียังโอม125 มิลลิลิตรบิ๊กแอสปริมาณ และตะซอย5 บาท125 มิลลิลิตรปริมาณทับกล่องเต็มที่ดื่มได้ก็ดีโดนแน่และตะซอย5 บาทและตะซอย อนามัยเหินฟ้าเพลงไอ้เหิน โอ้โห มิวสิก ใครหนอ อันนี้มาจากใครหนอเกสโนวา ใกล้แค่ไหนคือใกล้เกสโนวาพยายามจะทำมีเสียงน้ำไม่ได้ก่อน ใกล้แค่ไหนคือใกล้เพลงล้อเลียนนี่นั่นนะ ใกล้แค่ไหนคือใกล้เพลงล้อเลียนที่นู่นนานนี่หาย อนามัยไอเหิน เหินฟ้า พยายามจะทำวิธีต่างๆ
ไอ้น้อง
ครับ
นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
สาบาลอ
ฟังก่อนฟังลงก่อนลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน ก็อย่าไปเชื่อ
ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ลีแลนด์หก
เลิกแถได้แล้ว
เรื่อง
ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
ดีแลนเรื่อง
ก้อยหนุ่มขอโทษนะก็ยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้ว นะก้อยนะ
เหมือนเวอร์ชันแค่ไหนคือไกล
เสียใจด้วยอย่าง ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเอาไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกแล้ว นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
แล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวที่จะเปลี่ยนแกไป ออกไป
เออไปก็ได้พยายามจะทำวิธีไม่บอก ไม่มีเพื่อนเลยอยู่คน จะนำเอารักแร้นี้ไปให้ Non stop the music ค่ะ พยายามจะทำวิธีต่างๆงงง อืม เสียงดังแค่ไหน แค่ทำมีปัญหาอะไร
มา
ขอไม่ต้องไอ้นี่นะไม่ขอทดเจ็บตรง
ไม่ขอทดไม่ขอทดเจ็บ
ๆ
ตรง
ไม่ขอทดเจ็บ
ไม่ขอทดเจ็บ
อืม
ปีสองเราปีหนึ่ง ปีสองเราปีหนึ่ง เอาไหม